เสียงเคาะจากในโลงศพกลายเป็นจุดเริ่มต้นของคำสาปที่ไม่มีวันจบ เมื่อหญิงสาวถูกฝังทั้งเป็นและวิญญาณของเธอไม่เคยจากไป เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นหลังจากทุบฝาโลงกลางงานศพจะทำให้คุณไม่กล้ามองโลงอีกเลย เสียงสวดศพดังเบาๆลอยมากับลมเย็น เปลวเทียนหน้าหีบไหววูบ ภายในศาลาวัดเงียบสงัด มีเพียงเสียงสะอื้นจากญาติผู้เสียชีวิต โลงไม้สีน้ำตาลเข้มตั้งอยู่กลางศาลา รายล้อมด้วยดอกไม้จันทน์และกลิ่นธูปฉุนจมูก ศพในโลงคือหญิงสาวชื่อมัลลิกา อายุเพียง ยี่สิบสาม ปี เสียชีวิตกระทันหันโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่มีแผล ไม่มีเลือด เพียงนอนนิ่งอยู่ในโลง หมอบอกว่าหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน แต่แม่ของมัลลิกาไม่เคยเชื่อ เธอเอาแต่พูดเบาๆ ว่า ลูกแม่ไม่ตาย เขายังอยู่นะ เขารอให้ใครช่วยเขาอยู่ ทุกคนคิดว่าแม่ของมัลลิกาเสียสติ จนกระทั่งคืนสุดท้ายของงานศพ ลมแรงพัดเข้ามาอย่างไม่ทราบที่มา เทียนหน้าศพดับลงพร้อมกันทั้งหมด เสียงสวดหยุดกระทันหัน พระสงฆ์มองหน้ากันด้วยความงุนงง จากนั้นเสียงเคาะดังขึ้นจากในโลง ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงชัดเจนเหมือนใครกำลังทุบฝา คนในงานผงะถอย แม่ของมัลลิกากรีดร้อง เห็นไหม ลูกแม่ยังไม่ตาย ปล่อยเขาออกมา ญาติพยายามห้าม แต่แม่ของมัลลิกาวิ่งเข้าไปคว้าไม้เบญจพรรณที่ใช้สำหรับจุดไฟเผาศพ แล้วเริ่มทุบฝาโลงอย่างบ้าคลั่ง ปล่อยลูกฉันออกมา ปล่อยเดี๋ยวนี้ เสียงฝาไม้แตกหักทีละนิด จนในที่สุด ฝาโลงพังลง ภายในโลงไม่มีศพของมัลลิกา มีเพียงชุดขาวที่เธอใส่ตอนตายพับวางไว้อย่างเรียบร้อย และคราบเลือดสดที่เปรอะเต็มบ่อรองศพ ผู้คนร้องลั่นด้วยความตกใจ บางคนถึงกับเป็นลม แม่ของมัลลิกาทรุดลงกับพื้น มือของเธอสั่น ดวงตาเบิกกว้าง เธอชี้เข้าไปในโลงด้วยเสียงแผ่วเบา ลูกฉันหนีออกมาได้ เขาหนีออกมาแล้ว ทันใดนั้นเอง เสียงกรีดร้องของหญิงสาวดังขึ้นจากด้านหลังศาลา เป็นเสียงที่ทุกคนจำได้ดี เสียงของมัลลิกา ทุกคนหันขวับไปพร้อมกัน ภาพที่เห็นทำให้หลายคนขนลุกซู่ หญิงสาวผมยาวในชุดขาวเปื้อนดินยืนอยู่ใต้ต้นโพ ร่างกายของเธอสั่น ใบหน้าซีดขาว และตาเบิกกว้างอย่างหวาดกลัว ช่วยด้วย เขาจะฝังฉันทั้งเป็นเขายังอยู่ที่นี่ เขาจะไม่ให้ฉันออกไป ก่อนใครจะถามอะไร มัลลิกาล้มลงหมดสติ เจ้าหน้าที่รีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาล ในขณะที่ทุกคนยังอยู่ในอาการตกตะลึง หลังจากนั้นไม่นาน ตำรวจเข้ามาตรวจสอบโลงศพ ใต้เบาะมีช่องลับขนาดเล็ก มีรอยขูดขีดเต็มไปหมด ราวกับมีคนพยายามหนีออกมาอย่างสิ้นหวัง และยังพบเส้นผมยาวของผู้หญิงติดอยู่ในรอยแยกของไม้ เลือดที่เปื้อนในโลงยังอุ่นอยู่ สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือ พยานในหมู่บ้านให้การว่า วันก่อนงานศพ พวกเขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากบริเวณป่าหลังวัด แต่คิดว่าเป็นเสียงแมวร้อง จึงไม่มีใครสนใจ ตำรวจเริ่มสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องกับการเตรียมศพ และพบพิรุธบางอย่างจากเจ้าหน้าที่จัดพิธี ชายคนนี้หายตัวไปทันทีหลังโลงถูกเปิด ไม่มีใครพบเขาอีกเลย และเมื่อเข้าไปตรวจสอบบ้านของเขา ทุกคนต้องผงะ ในบ้านมีโลงศพอีกหลายใบซ่อนอยู่ พร้อมภาพถ่ายหญิงสาวหลายคนติดบนผนัง ใบหน้าทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ในภาพถ่ายสุดท้าย มีใบหน้าของมัลลิกา แต่ภาพของเธอไม่เหมือนศพ เธอร้องไห้ และมีมือเปื้อนเลือดจับไหล่เธอจากด้านหลัง ทันใดนั้น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ ไม่ได้มาจากโลงศพ แต่จากใต้พื้นศาลา เสียงนั้นดังขึ้นช้า ฮ่าฮ่าหนักแน่น ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเหมือนมีใครกำลังขอให้ช่วยอีกครั้ง เสียงที่มาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าอ่อน ฮ่าฮ่าและลมเย็นที่พัดวนรอบศาลาอย่างผิดธรรมชาติ ทุกสายตาหันไปมองใต้พื้นพร้อมกัน และทันใดนั้นเอง โปรดบอกให้ฉันเขียนต่อ เสียงไม้กระดานใต้พื้นศาลาสั่นเบา ฮ่าฮ่าเหมือนมีบางสิ่งดิ้นอยู่ข้างใต้ พระสงฆ์พนมมือแน่นใบหน้าซีดเผือด ญาติผู้ร่วมงานถอยหลังแทบจะชนผนังศาลา แม่ของมัลลิกาก้าวไปช้า ฮ่าฮ่าเธอนั่งคุกเข่าลงหน้าจุดที่มีเสียงดัง วางหูแนบกับพื้นไม้ เสียงเคาะยังดังอยู่ คราวนี้ถี่ขึ้น เหมือนคนข้างใต้เริ่มหมดแรง น้ำตาแม่ไหลอาบแก้ม เธอเอ่ยเสียงสั่น ยังมีคนอยู่ข้างใต้ ยังมีคนอยู่ในนั้น ทันใดนั้น ชายชาวบ้านคนหนึ่งคว้าจอบจากหลังศาลา เขากระโดดขึ้นไปบนพื้นไม้ ตัดสินใจทุบกระดานทันที โดยไม่รอคำสั่งใคร เสียงไม้แตกดังโพละ กลิ่นเหม็นเน่าโชยออกมาทันที ผู้คนปิดจมูกแทบไม่ทัน ภายใต้พื้นไม้ มีโพรงลึกประมาณหนึ่งเมตร และภายในนั้น ร่างของหญิงสาวอีกคนหนึ่ง นอนขดตัวกอดอกแน่น ตาเบิกกว้างอย่างตายทั้งเป็น ริมฝีปากแห้งแตกมีเลือดไหล มือของเธอยังมีรอยเล็บที่พยายามข่วนผนังไม้จนเป็นแผลฉกรรจ์ข้างตัวมีเชือกมัดข้อมืออยู่ หญิงสาวยังหายใจเรอริน เธอพยายามยกมือ ปากพึมพำ ช่วย ช่วยด้วย แม่ของมัลลิกากรีดร้องอีกครั้ง เพราะหญิงสาวคนนั้น ไม่ใช่ใครอื่น แต่คือศิวรา พี่สาวของมัลลิกาที่หายตัวไปเมื่อห้าปีก่อน ศิวราถูกหามส่งโรงพยาบาล และเมื่อฟื้นขึ้นมาเธอก็เล่าเรื่องที่ทุกคนไม่เคยคาดคิด ห้าปีก่อน ศิวราทำงานที่วัดแห่งนี้ ช่วยจัดงานศพให้คนไม่มีญาติ มีชายคนหนึ่งชื่อเดชา อาสาจัดการทุกอย่าง รวมถึงการแต่งศพและเตรียมโลง ศิวราเคยเห็นเขาพูดกับศพ เหมือนกำลังสะกดบางอย่าง แต่ไม่มีใครเชื่อเธอ จนวันหนึ่ง เดชาลากเธอไปยังห้องใต้ศาลา บอกว่าให้ช่วยเคลื่อนศพ แต่เมื่อศิวราหันหลัง เขาก็ใช้ของแข็งฟาดใส่ศีรษะเธอ จากนั้นเธอก็ถูกขังไว้ในช่องใต้พื้น ไม่มีแสงไม่มีเสียง มีเพียงเธอกับความเงียบ วันเวลาผ่านไปจนเธอแทบไม่รู้ว่าอยู่มานานแค่ไหน มีเพียงเสียงร้องและเสียงกรีดร้องของศพอื่นๆที่อยู่รอบตัว เขาไม่ได้ฆ่าฉันเขาขังฉันไว้เพื่อให้ฉันกลายเป็นแบบนั้น ศิวราพูดไม่จบ เพราะเธอเริ่มสำลัก เหมือนบางสิ่งในร่างกำลังต่อต้านเธอ หมอรีบเข้าช่วย และตัดสินใจตรวจร่างกายอย่างละเอียด ผลวินิจฉัยทำให้ทุกคนผงะ ในช่องท้องของศิวรา มีเส้นผมมนุษย์จำนวนมาก และเศษดินกลบปะปนอยู่ในกระเพาะ เหมือนเธอกินศพหรือดินกลบศพเข้าไปทีละน้อย เพื่อเอาชีวิตรอด หรือไม่ก็ มีบางสิ่งในความมืดที่บังคับให้เธอกิน ตำรวจเร่งออกหมายจับเดชา แต่เขาหายตัวไปทันทีหลังโลงของมัลลิกาเปิดออก ชาวบ้านที่รู้จักเดชาพากันเล่าเรื่องแปลกๆที่เคยเห็น บางคนเห็นเขาเดินเข้าป่าในเวลากลางคืน และกลับออกมาพร้อมผ้าขาวคลุมสิ่งบางอย่างบนหลัง บางคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้จากบ้านเขาทุกคืน หลายปีก่อนมีหญิงสาวหายตัวไปหลายคน ทุกคนลืมเพราะไม่มีเบาะแส แต่ตอนนี้ ทุกอย่างเริ่มชัดเจน ตำรวจตัดสินใจขุดรอบศาลา และใต้ต้นโพที่มัลลิกายืน พบโครงกระดูกมนุษย์จำนวนมาก บางโครงยังมีเสื้อผ้าอยู่ หลายชุดตรงกับผู้หญิงที่เคยหายไป ในหลุมสุดท้าย พวกเขาพบโครงกระดูกของหญิงสาวที่คล้ายมัลลิกา แต่ไม่มีหัว และมีกรงเล็บเหมือนสัตว์ข่วนรอยเต็มโครงกระดูก มัลลิกาซึ่งตอนนี้ยังนอนรักษาตัว เริ่มมีอาการแปลกขึ้นเรื่อยฮ่าฮ่าเธอพูดภาษาที่ไม่มีใครเข้าใจ ร่างกายของเธอเริ่มผอมลง ผิวหนังเปลี่ยนสี หมอเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอคือคน หรือเป็นสิ่งอื่นที่กลับมาจากความตาย คืนหนึ่ง แม่ของมัลลิกาได้ยินเสียงลูกสาวร้องไห้ เธอเดินเข้าไปในห้อง มัลลิกานั่งอยู่บนเตียง แต่หน้าของเธอไม่เหมือนเดิม ตาเบิกโพลง ผิวซีดเหมือนศพ เธอยื่นมือให้แม่ แม่ช่วยหนูด้วย เขายังอยู่ในตัวหนู เขาไม่ยอมออกไป แม่กรีดร้อง ก่อนที่มัลลิกาจะอ้าปากกว้าง กว้างเกินกว่ามนุษย์จะทำได้ เสียงแหบต่ำดังขึ้นจากในลำคอ แม่ของมันเป็นคนปล่อยมัน แม่ควรอยู่กับมันตลอดไป แม่ถอยหลังชนกับผนังห้อง ภาพตรงหน้าคือเงาของมัลลิกาเริ่มยืดยาว แผ่ไปบนผนัง กลายเป็นร่างดำมืดตาแดงก่ำ แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ แสงไฟทั้งบ้านหายไป รุ่งเช้า เพื่อนบ้านพบศพแม่ของมัลลิกา นั่งตายอยู่กลางบ้าน ใบหน้าเต็มไปด้วยความกลัว ข้างๆศพ มีภาพวาดบนผนัง เป็นเงาดำของคนยืนข้างหลัง และตัวหนังสือเขียนด้วยเลือดว่า เขายังอยู่เขายังหิว หมู่บ้านเล็กๆที่เคยเงียบสงบ กลับกลายเป็นดินแดนต้องคำสาป หลังงานศพของมัลลิกา ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดนั้นอีก ศาลาถูกปิดตาย มีผ้าแดงผูกรอบประตู เสียงลือกระจายไปทั่ว ว่าที่นั่นมีบางสิ่งตื่นขึ้นมาแล้ว บางสิ่งที่ไม่ควรตื่น บางสิ่งที่หิวไม่รู้จบ ในคืนพระจันทร์เต็มดวง บ้านของศิวราก็เกิดเรื่อง หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่ในห้อง มือทั้งสองวาดภาพลงบนพื้นด้วยชอล์กสีแดง ภาพเหล่านั้นเป็นวงเวทซ้อนกัน มีรูปร่างคล้ายหัวกะโหลก สายตาของเธอว่างเปล่า แต่ริมฝีปากยิ้ม น้องชายของเธอซึ่งเพิ่งกลับจากต่างจังหวัด ยืนมองภาพนั้นอย่างงุนงง พี่พี่วาดอะไร ศิวราเงยหน้าขึ้นช้า ฮ่าฮ่า พูดเสียงเบาราวกระซิบ ว่าทางออก น้องชายขมวดคิ้ว ทางออกจากอะไร เธอไม่ตอบ แต่หันไปมองหน้าต่าง กระจกบานนั้นสะท้อนเงาดำของใครบางคน ทั้งที่ในห้องมีแค่สองคน เงานั้นไม่มีหน้า มีเพียงดวงตาแดงฉานสองดวง และนิ้วมือเรียวยาว ยื่นออกมาจากขอบหน้าต่าง แต่ที่ไหล่ของศิวราเบา ฮ่าฮ่า ทันใดนั้น ไฟในบ้านก็ดับลง เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นจากใต้ถุน เสียงเหมือนเด็กหัวเราะสลับกับเสียงกัดแทะ น้องชายของศิวรารีบเปิดไฟฉาย ส่องไปทางหน้าต่าง ไม่มีอะไร เมื่อเขาหันกลับมา ศิวราหายไปแล้ว เหลือเพียงภาพวาดวงเวทบนพื้น ที่กำลังเรืองแสงแดงเรื่อ เขาก้าวถอยหลัง แต่แล้วก็สะดุดบางอย่างล้มลง เมื่อเขาส่องไฟไปดู พบว่าเขาสะดุดศพของตัวเอง ศพที่ถูกควักลูกตา ปากอ้าค้าง เหมือนกำลังกรีดร้องก่อนขาดใจ เสียงหัวเราะดังขึ้นใกล้กว่าเดิม จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นน้องชายของศิวราอีกเลย คืนถัดมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสาม นาย ถูกส่งไปตรวจสอบบ้านของมัลลิกา ไฟหน้ารถดับทันทีที่ขับเข้าเขตวัด พวกเขาเดินด้วยไฟฉายเข้าศาลา ฟ้าแสงจันทร์เย็นเยือก พื้นไม้ยังมีคราบเลือดที่ไม่เคยถูกล้างออก เมื่อเดินถึงโลงศพเก่า ที่พังอยู่ตรงกลาง หนึ่งในตำรวจยกมือจับฝาโลง ทันใดนั้น ฝาโลงดีดกลับปิดเองอย่างแรง เสียงดังปังสนั่น ไฟฉายในมือทุกคนดับวูบ พวกเขากรีดร้องเรียกชื่อกันในความมืด แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงก๊อกก๊อกจากพื้นไม้ เหมือนบางอย่างคลานอยู่ใต้ฝ่าเท้า แล้วเสียงนั้นก็ขึ้นมาด้านบน เสียงเล็บข่วนพื้น เสียงหายใจหอบของสัตว์บางชนิด หนึ่งในตำรวจวิ่งออกไปทันที แต่พอเขามาถึงลานวัด เขาหยุดกึก เพราะตรงหน้าของเขา คือร่างของหญิงสาวผมยาว ยืนอยู่ใต้ต้นโพ ผิวหนังซีดเผือก เสื้อขาวเปื้อนโคลนและเลือด ดวงตากลมโบ รอยยิ้มกว้างจนถึงหู เขาหยิบปืนขึ้นเล็ง แต่มือสั่นจนลั่นไก กระสุนพุ่งไปทางร่างนั้น แต่เธอยังคงยืนนิ่ง รอยยิ้มไม่เปลี่ยน จากนั้นเธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา เสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูเขา กระซิบเบา ฮ่าฮ่า ยิงไม่ได้หรอก เพราะเธอไม่ตาย เขาหันขวับ แต่ไม่มีใครอยู่ จากนั้นร่างเขาก็ถูกพบในวันรุ่งขึ้น อยู่ในท่านั่งกอดเข่า ดวงตาถูกควักออก และปากเย็บด้วยด้ายแดง ในมือตรงใจกลางมีภาพถ่ายใบหนึ่ง เป็นภาพหญิงสาวในชุดขาวยิ้มหวาน แต่เมื่อดูใกล้ ฮ่าฮ่า พื้นหลังของภาพนั้น คือหลุมศพนับสิบ ที่วัดแห่งนี้ ข่าวลือเริ่มแพร่กระจายไปทั่วประเทศ มีคนหลายคนอยากมาท้าทาย ยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่ง ตัดสินใจมาถ่ายคลิปกลางคืนในศาลา พวกเขาตั้งกล้องหลายตัว ติดไมโครโฟนตรวจจับคลื่นวิญญาณ ทุกอย่างถูกเตรียมพร้อม ตอนแรกไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนถึงตีสอง เสียงไมโครโฟนเริ่มแหลมขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ภาพจากกล้องเริ่มสั่น แล้วเสียงผู้หญิงก็ร้องไห้ผ่านไมโครโฟน พร้อมคำพูดเบาๆ ว่า เจ็บมืดหนาวช่วยด้วย กล้องทุกตัวดับพรึบ ไฟในศาลาดับหมด ยูทูบเบอร์รีบหนีออกมา แต่คนหนึ่งหายไป และไม่เคยกลับมาอีกเลย จนวันนี้ ยูทูบเบอร์คนนั้นยังปรากฏในคลิปที่อัปโหลดขึ้นอัตโนมัติหลังจากคืนถ่ายทำ ในคลิป เขานั่งอยู่หน้ากล้อง มองจ้องเข้าเลนส์ พูดเสียงเบา ที่นี่ไม่มีใครตายจริง จากนั้นกล้องก็แพนไปที่พื้น และเผยให้เห็นว่าเขากำลังนั่งอยู่ในโลงศพ ท่ามกลางเงาดำที่แทรกอยู่รอบตัวเขา และมือผีสีดำสนิท ที่ค่อยๆปิดฝาโลงลงทีละนิด เสียงก๊อกก๊อกยังคงดังแม้คลิปจะจบลงแล้ว พร้อมเขียนต่อเมื่อคุณสั่ง หลังจากคลิปนั้นถูกเผยแพร่ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้วัดนั้นอีก แม้แต่ตำรวจหรือพระ ศาลากลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม ต้นโพหน้าศาลาถูกล้อมด้วยเชือกแดงและยัน แต่ทุกคืน ยังมีคนได้ยินเสียงเคาะ เสียงร้องไห้ และเสียงกรีดร้องของหญิงสาวลอยตามลม คืนหนึ่ง ชายคนหนึ่งชื่อ สมภพ คนเก็บศพในวัดใกล้เคียง ได้รับโทรศัพท์นิรนาม เสียงปลายสายเป็นผู้หญิง ช่วยฉันด้วยฉันยังอยู่ในโลง เขาถามกลับว่า ใคร เสียงตอบมาเบา ฮ่าฮ่า มัลลิกา สมภพขนุกสู้ มือสั่นจนทำโทรศัพท์หลุดพื้น เขาไม่เคยรู้จักมัลลิกาเป็นการส่วนตัว แต่จำเสียงนั้นได้จากข่าว เป็นเสียงที่คนทั้งประเทศเคยฟังผ่านคลิป YouTube เสียงที่พูดว่าที่นี่ไม่มีใครตายจริง เขาอยากวางสาย แต่สายยังไม่ตัด และสิ่งที่ทำให้เขาแทบสิ้นสติ คือเสียงเคาะเบาๆดังออกมาจากโทรศัพท์ ก๊อกก๊อกก๊อก ไม่ใช่เสียงบันทึก แต่เหมือนเสียงนั้น ดังจากข้างหูของเขา เขาหันขวับ ในเงามืดหลังศาลา มีร่างหญิงสาวยืนก้มหน้า ผมยาวปิดใบหน้า ชุดขาวปลิวไหวตามลมที่ไม่มีทิศ เธอค่อยๆเงยหน้า และพูดเสียงเบา ช่วยเปิดโลงให้ฉัน สมภพกรีดร้องสุดเสียง แล้วหมดสติไป เมื่อเขาตื่นขึ้น พบว่าตัวเองนอนอยู่กลางโลงศพจริง ฮ่าฮ่า พร้อมฝาโลงปิดแน่น และมีเสียงหัวเราะแหลมสูง ดังอยู่ข้างนอก จากนั้นเรื่องราวเริ่มลุกลามไปทั่วประเทศ วัดอื่นๆ เริ่มมีศพหาย โลงศพว่างเปล่า แต่กลับมีคราบดินและรอยเลือดข้างใน บางศพที่เพิ่งฝัง วันรุ่งขึ้นกลับพบยืนอยู่หน้าบ้านตัวเอง เปลือยกาย พูดคำเดียวซ้ำๆ ว่า ฉันยังไม่ตาย เปิดโลงให้ฉัน หมอหลายคนเริ่มรายงานว่า ผู้ป่วยบางรายพูดภาษาโบราณ มีพฤติกรรมเหมือนถูกครอบงำ บางคนกัดคนรอบตัว ข่วนเนื้อตัวตัวเอง และพูดว่า เขาอยู่ใต้ผิวหนังฉัน เขาเข้าไปแล้ว จนในที่สุด รัฐบาลประกาศปิดวัดนั้นถาวร พร้อมสร้างกำแพงสูงล้อมรอบ ติดกล้องวงจรปิด และประกาศให้เป็นเขตห้ามเข้า แต่กล้องวงจรปิดเหล่านั้น มักจับภาพเงาดำเคลื่อนไหวในศาลา บางคืนเห็นคนเดินออกมาจากโลง ไปยืนใต้ต้นโพ แล้วหายไปกลางอากาศ บันทึกกล้องจะค้างตรงเวลา สองนาฬิกายี่สิบสามนาที และไม่มีภาพอะไรเลยหลังจากนั้น แม้กล้องยังทำงาน เวลาผ่านไป แต่ตำนานไม่เคยจาง เรื่องโลงเปล่า กลายเป็นเรื่องต้องห้ามในหมู่คนจัดพิธีศพ ใครพูดถึงมัลลิกา จะถูกเตือนให้เงียบ บางคนที่แอบลบหลู่ ในคืนต่อมา จะได้ยินเสียงเคาะสามครั้งหน้าบ้าน ไม่มีคน ไม่มีรอยเท้า แต่เช้ามา หน้าบ้านจะมีรูปถ่ายตัวเองนอนอยู่ในโลง พร้อมวันเดือนปีที่ยังไม่มาถึง วันที่ในรูปนั้นตรงกับวันตายของเขา ไม่มีใครรู้ มัลลิกายังอยู่หรือไม่ เธอเป็นเหยื่อ หรือเป็นผู้ล่า เธอถูกฝังทั้งเป็น หรือกลายเป็นบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่คนอีกต่อไป บางสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืด ใต้ฝาโลง และรอให้ใครบางคนเปิดมันออกอีกครั้ง เสียงเขายังดัง จากทุกวัดทุกโลงทุกคืน ก๊อกก๊อกก๊อก และใครที่ตอบรับเสียงนั้น จะไม่มีวันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกเลย พร้อมเขียนต่อทันทีหากคุณต้องการ คืนหนึ่งในฤดูฝน ฟ้าร้องครืน ฝนตกหนักจนถนนลื่น ชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อ ภูมิ นักข่าวสายลี้ลับ ตัดสินใจเดินทางมายังวัดต้องห้ามแห่งนั้น ด้วยความอยากรู้ความจริงที่ทุกคนกลัว เขามากับเพื่อนชื่อก่อน ถือกล้องและเครื่องบันทึกเสียงติดตัว พวกเขาเดินฝ่าสายฝนเข้าไปในเขตวัด ฝ่าแนวเชือกแดงที่ขึงไว้หน้าประตู ประตูศาลาปิดสนิท ถูกล็อกด้วยโซ่สนิมขึ้นเขียว แต่แค่ผลักเบา ฮ่าฮ่า โซ่ก็หลุดลงมาเอง เสียงประตูไม้แง้มออกช้า ฮ่าฮ่า ดังแอดยาว กลิ่นอับของไม้เก่าและความตายตลับอวน แสงไฟฉายส่องผ่านฝุ่นหนา สะท้อนภาพโลงศพกลางศาลา ยังอยู่ที่เดิม แม้เวลาผ่านไปนานนับปี ก่อนเริ่มถ่ายวิดีโอ ขณะที่ภูมิก้าวเข้าไปใกล้โลง เขายื่นมือแต่เบา ฮ่าฮ่า เนื้อไม้เย็นเฉียบ เสียงเขาเบาๆดังจากข้างใน ก๊อก ทั้งสองชะงัก ก่อนกระซิบถาม เฮ้ย ได้ยินไหม ภูมิพยักหน้า แต่ไม่ถอย เขาตัดสินใจเปิดฝาโลง มือของเขาเริ่มสั่น เหงื่อไหลอาบขมับ ฝาโลงค่อยๆเปิดออกทีละนิด แล้วหยุดนิ่ง ข้างในไม่มีศพ แต่มีกล่องไม้เล็กๆสีดำ กล่องนั้นมีอักขระเขียนด้วยเลือดแห้ง ฮ่าฮ่า เหมือนสลักคำสาปโบราณ ขณะที่ภูมิกำลังเอื้อมมือไปแตะกล่อง ก่อนตะโกนขึ้นว่า เฮ้ย อย่า แต่สายไปแล้ว ทันทีที่ปลายนิ้วแตะกล่อง เสียงหวีดร้องดังลั่นศาลา กล้องในมือกรสั่นอย่างรุนแรง ภาพเบลอเสียงขาดเป็นช่วง ฮ่าฮ่า ในกล้องปรากฏเงาดำหลายร่างล้อมรอบโลง ทุกเงายืนนิ่ง ตาแดงก่ำ และเริ่มเข้ามาใกล้ ภาพตัดมืด เสียงสุดท้ายที่บันทึกได้คือเสียงของภูมิ ร้องว่า ช่วยด้วย พวกมันอยู่รอบตัวฉัน หลังจากคืนนั้น ไม่มีใครพบตัวภูมิหรือกรอีกเลย แต่กล้องที่พวกเขานำไป กลับปรากฏบนโต๊ะหน้าศาลาวัดในเช้าวันรุ่งขึ้น โดยไม่มีใครเข้าไปในเขตวัดได้ ในกล้องมีไฟล์วิดีโอหนึ่งไฟล์ ความยาว สามนาทีสามสิบสาม วินาที ชื่อไฟล์ว่า มลิค ในวิดีโอ เห็นภาพภูมิยืนอยู่หน้ากล้อง หน้าซีดผิวซีดเผือก ตาเบิกกว้าง ริมฝีปากเขายิ้ม แต่ดวงตาไร้แวว เสียงของเขาพูดเบาๆช้า ฮ่าฮ่า ในนี้ไม่มีใครตาย มีแต่คนที่ถูกลืม จากนั้นกล้องแพนไปทางศาลา เห็นโลงศพเปิดฝา ภายในมืดสนิท มีเงาเลื้อยคลานอยู่ข้างใน เงานั้นไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ แต่เป็นบางสิ่งที่ไม่มีรูปร่างชัดเจน มันแผ่ยาวออกมาจากโลง คล้ายงูดำที่ไหลตามพื้น เสียงเขาเริ่มดังขึ้น ถี่ขึ้น ดังขึ้น ก๊อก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  ภาพสุดท้ายที่เห็น คือมือสีดำข้างหนึ่ง จับเลนส์กล้อง แล้วภาพก็ตัด หน้าจอเป็นสีดำ และคำเดียวปรากฏขึ้นกลางจอ เปิด หลังจากวันนั้น มีผู้คนเริ่มฝันประหลาด ฝันเห็นโลงศพอยู่ปลายเตียง และเสียงเคาะสามครั้งในความมืด บางคนตื่นมาพร้อมรอยเล็บบนหน้าอก บางคนมีเส้นผมยาวในปากโดยไม่รู้ว่าเข้าไปได้อย่างไร หมอจิตเวชในหลายโรงพยาบาล เริ่มพบผู้ป่วยจำนวนมากที่พูดเหมือนกันว่า ฉันถูกฝังทั้งเป็นฉันเห็นเขาในความมืด เด็กนักเรียนบางคนเริ่มวาดภาพผู้หญิงผมยาว ในสมุดวาดเขียน โดยไม่มีใครสอน ภาพเหมือนกันทุกแผ่น หญิงสาวในชุดขาว ยิ้มกว้างจนเลือดไหลจากมุมปาก ยืนข้างโลงไม้ที่เปิดฝาไว้ และเด็กทุกคนที่วาดภาพเหล่านั้น ต่อมาหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย กลายเป็นตำนานใหม่ เด็กของมัลลิกา บางคนเชื่อว่าเธอกำลังรวบรวม ร่าง เพื่อฟื้นคืนเต็มตัว เพื่อกลับมาทั้งกายและจิต เพื่อใช้ความตายของตนกลืนกินชีวิตผู้อื่น เพื่อไม่ให้ตายอีกเลย ในเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงชราคนหนึ่ง นั่งเฝ้าหน้าจอทีวีที่ไม่เปิดภาพ แต่มีเสียงดังเบาๆ ว่า เปิด เปิด เปิดโลง เธอยิ้ม พร้อมหันไปมองกล่องไม้ที่ตั้งอยู่บนหิ้ง กล่องที่ถูกส่งมาทางไปรษณีย์โดยไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอเอื้อมมือไปแต่มันเบา ฮ่าฮ่า ดวงตาเธอกลายเป็นสีดำสนิททันที ริมฝีปากแสยะยิ้ม ก่อนจะพูดเสียงต่ำ ในที่สุดก็กลับมา โลกของคนเป็น เพิ่งเริ่มรู้จักคำว่า มัลลิกาจริง ฮ่าฮ่า เธอไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือ เธอไม่ได้ต้องการความเห็นใจ เธอไม่ได้ถูกขังไว้ แต่เธอเลือกอยู่ในโลง เพราะจากตรงนั้น เธอมองเห็นทุกคน และรอเพียงแค่ใครที่โง่พอจะเปิดมันอีกครั้ง เสียงเคาะสามครั้ง ก๊อก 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 มันกำลังเคาะอยู่ข้างหลังคุณ พร้อมเขียนต่อทันทีหากต้องการ หลังจากเสียงเคาะเงียบลง ไม่มีใครได้ยินมันอีก หรือบางทีทุกคนแค่ไม่กล้าฟัง วัดนั้นยังอยู่ โลงนั้นยังอยู่ แต่ไม่ใช่โลงเดียวอีกต่อไป ในศาลามีโลงเพิ่มขึ้นทุกเดือน ไม่มีใครเห็นว่าใครเอามา แต่ทุกโลงมีชื่อหน้าฝา ชื่อของคนที่เพิ่งตาย หรือบางครั้ง ชื่อของคนที่ยังมีชีวิตอยู่ ผู้คนเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข เพราะไม่มีใครรู้ ว่าใครจะเป็นคนต่อไป เสียงเคาะอาจเงียบ แต่กล่องไม้ใบเดิม ยังเปิดอยู่ และคำพูดสุดท้ายของมัลลิกา ยังสะท้อนก้องในความเงียบ ในโลกนี้ไม่มีใครตายจริง มีแต่คนที่ถูกลืมไว้ในโลงเท่านั้น แค่คุณกล้าฟัง แค่คุณเปิดโลง คุณก็อาจไม่ใช่คนอีกต่อไป ขอบคุณที่รับชมเรื่องราวสุดสยองในวันนี้ หากคุณเคยได้ยินเสียงเคาะกลางดึก ลองมองไปข้างหลังเบาๆ บางทีมัลลิกาอาจกำลังยืนอยู่ตรงนั้น